สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับรายการ Love TV ในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ําสมุนไพรฮวอลหลักเซียมผมภาวัตธนรัตน์พิธีกรดําเนินรายการในว,วันนี้ทุกครั้งที่มาพบที่มาเจอก็จะนําเรื่องราวดีๆจากผู้ที่ดื่มยาน้ําสมุนไพรหวอลหลักเซียมแล้วก็ได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น วันนี้อีกเคสเดิมครับโอ้โหน้าปิติมากกับอีกเคสที่อยากจะนําเสนอต่อไปนี้นะครับมาพบกับทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับท่านแรกครับก็คือคุณวันเพญสาสาลีคุบนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะและท่านที่สองครับคุณพัสอศรีลูกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับนะก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอสอบถามก่อนว่าคุณพี่วันเพนเนี่ยฮะ อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้เจ็ดสิบสามเต็มค่ะเจ็ดสิบสามปีค่ะอือต้องดูมมมมมไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ,ะสวยมากเลยอายุไม่น่าจะถึงเจ็ดสิบสามปีเลย <c oughs> ก่อนหน้านี้นะฮะป่วยเป็นโรคอะไรอะครับเอ่อคร,ครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่ใหญ่สุดก็คือครั้งนี้นค่ะเป็นอมัมพฤกษ์เป็นอัมพฤกษ์ค่ะอ๋อเป็นมานานหรือยังครับนี่เป็นมายังไม่ได้ปีฮะประมาณกี่เดือนแล้วครับนี่ประมาณสิบสเอ็ดเดือนอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหเป็นมาสิสิบเอ็ดเดือนช่วยเหลือตัวเองได้ไหม ตอนที่เป็นก็ครับบางเออเราโชคดีฮะเข้าโรงพยาบาลก่อนที่คนอื่นเขาจะเป็นกันเรามังเอิญโทรไปหาหมอหมอว่าพี่เป็นอะไรถามสักโน้นสักนี่บอกไม่เป็นอะไรสักอย่างหมอหมอถามว่ายืนอยู่ไหมเออหมอมันเหมือนรถกินทรายยืนแล้วต้องกาะเขากอะหน่อยค่ะเพราะมันไม่อยู่อะไรเงี้ยหมอพรุ่งนี้พี่มานะพี่ป่วยแล้วมันมีอาการใช่มีอาการเสร็จก็เลยปรึกษาหมอไม่ได้ปรึกษาหมอครับคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น แต่หมอทักหมอทักคุยเรื่องอื่นเราไม่เราไม่รู้ค่ะเราเป็นไปรู้ว่าเฮ้ยแล้วก็บอกว่าให้หมูนี่แก่เร็วจังจะบอนว่าหมูนี่แก่เร็วจังมันมันมีอาการมันบอกแต่เราไม่รู้นะฮะอยู่ๆฉันก็แก่อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างนั้นก็เลยก็เลยก็เลยต้องไปพบหมอวันนั้นเออไม่ได้ไปค่ะหมอมันเป็นวันอาทิตย์หมอก็บอกถ้าวันนี้ไม่ดีมาโรงพยาบาลเลยนะหรือถ้าไม่เป็นคืนนี้เป็นอะไรไม่ดีก็มาเลยโรงพยาบาลช่วยได้พี่อย่าอยู่บ้านนะแต่ถ้ามันรอดจากคืนนี้ เ่งมีเช้าพี่มาแต่เช้านะขึ้นมาหาเลยค,คจับตัวไวเลยโดยปกติแล้วนี่พี่วันเพญก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเอง,เองก็คือมีอะไรก็ปรึกษาหมออยู่ตลอดนะฮะปรึกษาหมออยู่ตลอดก็คือเข้าเช็คสภาพร่างกายตัวเองอยู่ตลอดเลยใ,ใช่ไหมฮะแล้วหลังจากที่ไปพบคุณหมอวันนั้นแล้วคุณหมอว่าอย่างไงคุณหมอก็บอกว่าอาการที่พูดเนี่ยหรือการที่ให้เราเดินให้ดูเนี่ยมันบอกว่าแถวๆก้านสมองเนี่ยน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวเราทำ MRI กันนะ พี่แอดมิดเลยนะไม่ต้องกลับแล้นี่คือทำอะไรครับเข้าอุโมงค์อะฮะเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ตรวจเลยตรวจละเอียดเลยพี่แอดมิดเลยนะเดี๋ยวบายบายสามี่าเราโอเคแอดมิดแล้วบายบายเขาก็มาเชิญไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเราก็ดูก็จะเห็นว่าตรงแถวๆก้านสมองเนี่ยมันมีเส้นเลือดเล็กๆเล็กๆเหมือนเส้นได้เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เคยเห็นจะไม่กลัวถ้าเห็นแล้ว มันน่ากลัวมากเพราะงั้นควรหาทางป้องกันตัวเอาไว้อย่าให้มันเกิดมันเล็กมากอ่ะฮเล็กกว่านี้เยอะเล็กเล็กก่อนคลีตเล็กมากเลยแล้วมันก็ตันข้อนี้บ้างอันนี้ตันข้อนี้อันนี้ตันข้อนี้อันนี้ตันข้อนี้มันเลือกตันเอาอ่มันเลยทาให้เรามีภาวะกดขึ้ตรงนั้นพตอเราเช็กเ็ใช่หมช่อนเราเช็กเล็บว้แล้วออกมาแล้วหมอเขาบอกว่าเราเป็นป่วยเป็นโรคอะไรเป็นเส้นเลือดอุดตันน ก้านสมองแถวแถวก้านสมองแต่ไม่ใช่ตัวก้านสมองยังโชคดีอะไรอย่างเงี้ย,ยเรามาเรามาเรามาแบบบานเร็วครับผมแล้วแล้วแล้ว,ลวบันคายกันหรือว่าเรียกเป็นภาษาบ้าน,านเราว่าเป็นโาารคอัมพฤกษ์ไดใช่ค่ะก็คือโรคอัมพฤกษ์ใช่เลยค่ะไม่สามารถที่จะทรงตัวห<า>ให้เป็นปกต<า>ิได้เพราะว่า เส,นส้นเลือดในสมองในก้านสมองตัวนั้นมันอุดตันถ้าเราถ้าเราไม่เจอหมอก่อนเราคอยอีกสักวันหนึงรเราต้องได้เป็นแน่เลยเพราะเว่าเราเจอญาติเราเขา,าเป็นหลังจากเราวันเดียวเ <ừ> ขามาโรงพยาบาลนี่ปากเบี้ยวและน้ำลายก็ไหลและขาชาไปข้างลุกไม่ได้อนอนปมปาชาค่ะแล้วแล้วพอพอหลังจากที่เราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ หมอเรารักษาที่โรงพยาบาลเลยไหมใช่ค่ะนอนเลยนอนที่โรงพยาบาลใช่ค่ะแล้วรักษานานไหมอาการถึงดีขึ้นหรยอ่าห้าวันเองเพราะเราไปเร็วไงอ๋อไปเร็วรักษาแค่ห้าวันเองใช่อ่าแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ดีแล้วแล้วยังไงถึงถึงได้มารู้จักกับหว้นักเสียงเพราะว่าเราก็ดีขึ้นแล้วดิเราก็ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าหายเราก็ยังเป็นอยู่แล้วเรายังต้องไปฝังเข็มทีแรกทุกวันทุกวันต่อมาที่ทั้งสามวันต่อมาที่ทั้งสองวันครับ ฟังตลอดเล่ายาไปทานที่บ้านหมดเงินเยอะแต่ละเดือนเนี่ยมีถึงสองคนสามีเดือนละเจ็ดหมื่นกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเองเดือนละเจ็ดหมื่นไม่ต้องแอดมิดนะคะเอายากลับมากินบ้านสามีด้วยฮะสามีด้วยแล้วสามีเป็นอะไรสามีก็เป็นอามาเพิ่เหมือนกันเขาเป็นมายี่สิบปีแล้วเป็นมาสามรอบอะสามีเป็นอามาเพิ่ด้วยใช่ค่ะเป็นมาสามรอบด้วยใช่ค่ะมันเป็นยังไงโรคติดต่ออะไรยังไงมันไม่มันไม่ติดต่อหรอกแล้วทำไมมันงมันอาจจะเป็นการมาพันผมก็ขอคว้าไฟ คือต่างคนต่างเป็นไงมันมันเป็นประเภทว่าไขมันมันไปอุดตันเราอาจจะทานไม่ไม่ค่อยทานทานอาหารนี่หละะก็เลยจะเป็นหนนใช่กับมาที่สามีนิดหนึ่งเมื่อกี้ในพอพูดถึงมาสามีเป็นมา20ปีเป็นยังไงฮะเป็นเป็นเป็นโรคอะไรแต่เขาเป็นมาเป็นมากกว่าเป็นมากกว่าพี่เยอะเลยตอนนี้เขาเข้าโรงพยาบาลแต่บังเอิญเราบอกได้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าเราเป็นกันขอโทษนะฮะทั้งเรา เรามีความเสี่ยอเดาอนี้อยู่แล้วนะฮะเป็นอย่างนี้วันหนึ่งเราก็กลับมาเด็กเขาบอกว่าป๋าเป็นอย่างนี้บอกไปโรงพยาบาลม่าไม่ไปไม่ไปไม่เป็นไรบอกเอองั้นเธอจําไว้นะพรุ่งนี้ถ้าฉันจะไปไหนแล้วก็อย่าให้ไปนะครับเพราะว่าต้องได้เป็นแน่เลยพรุ่งนี้เรารู้งฮะเราก็อยู่บ้านคอยดูได้เรื่องเลยแล้วสามีของพี่เนี่ยที่ว่าเป็นมา20กว่าปีเนี่ยรักษาอย่างไงก็รักษาแบบเดียวกันนี่นะคะหาโรงพยาบาลเดียวกันนี่แหละ ก็ทุกวันนี้ก็ยังรักษาอยู่อ่าตั้งแต่ทานตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการของหัวรักเสียนเข้ามาอยู่ในบ้านเนี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องทีแรกทานยาสองทานยาโน้นด้วยทานยานี้ด้วยเข้าคู่กันไปใช่ต่อไปก็ค่อยๆลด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 เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะค่ะโอ้โหธรรมดาเขาต้องทานยาก่อนนอนไม่งั้นอนไม่หลับเดี๋ยวนี้เราก็ดูยาไม่ยุ่งแพ้อืมนี่เขานอนได้อะฮะสุดยอดขณะที่พี่ผู้ชายหรือว่าแฟนพี่เป็นเนี่ย ที่ว่าเป็นมาถึงยี่สิบปียังเดินก็ไปไหนมาไหนช่วยเหลือตัวเองได้ไหมเออก่อนหน้านี้ที่จะเจอห้วยักเสียมเนี่ยนะะเราก็บอกลูกว่าทําใจนะพ่อคงอยู่อีกไม่นานหรอกมันบอกอาการเล็วฮะที่เราเห็นมาเยอะนะฮะแล้วเราไปดูแลมาเยอะแล้วเราทําใจนะพ่อคงอยู่ไม่นานหรอกเราเราวางแผนกันแล้วเราวางแผนแล้วว่าเตรียมตัวเตรียมตัวแล้ววางแผนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับและทีนี้ ก่อนที่จะมาเจอหัวรักเสียตัวนี้เนี่ยมาเจอตรงนี้ได้ยังไงอ๋อมันประหลาดฮะมันเป็นยังไงคะมันประหลาดยังไงที่เป็นคนจะบอกตัวเองว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอะไรเนี้ยนะฮะคือหนึ่งที่ก็สว่างละก็ตื่นมาอุ้ยลุกพูดพลาดลุกขึ้นมานั่งเขาก็ถามทาไมอ่ะบอกฝันฮะฝันถึงคนชื่อจ๋าฝันถึงคนชื่อจ๋าคนไหนครับนั่นทีฮะแล้วเรามีลูกน้องชื่อจ๋าเขาก็ถามว่ะเอไอ้จ๋าเล่าเลยเขาไม่ใช่พ่อแต่เขาชื่อจ๋า แล้วก็ออมไม่รู้นอนดีกว่าแล้วก็ลงไปนอนอีกพอนอนปุ๊บคุณจ๋าโทรมาเลยเอ้าใช่คนนี้ไหมใช่คุณจ๋าโทรมานะฮะคนนี้มหเขาคือลงไปนอนยังไม่ได้หลับนะคุณจ๋าโทรมาเลยบอกพรุ่งนี้ไปวันนี้ไปกันนะแล้วเราก็บอกไม่ไปอ่ะเราก็คือประมาณนั้ขี้เกียจคือคือคือพอพอเขาโทรมาแล้วเขาคุยยังไงเขาคุยว่าไปพบอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์เขาเป็นอาจารย์คิดเนี่ยเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่สนใจไะฮะแต่คุณพี่ผระสอนนี่ทราบอยู่แล้วว่าไม่รู้ ว่าว่าว่าไม่สบายหรือเปล่าด้วยใช่ไหมอ๋อไม่ทราบไม่ทราบแต่ผมถือว่าเราอะพอมีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาหัวลักเซียมมีประสบการณ์การการของเราเองเนี่ยเราก็นึกถึงแบบว่าคนที่เราต้องกลับไปดูแลคนที่แบบว่าเคยเห็นชอบการอะไรกันเนี้ยเราต้องแบบว่าคนนี้สมควรได้รับการดูแลคนนี้สมควรได้รับการดูแลส่งใจไปแบบเนี้ยแบบแล้วแบางคนก็ไปโทรไปเจอ วันนั้นพอดีด้วยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ที่พูดยากเนาะพูดยากนี่นะพูดยากแล้วที่ก็ปฏิเสธไม่ไปก็ปฏิเสธไม่ไปพอรึกได้เอ๊ะเมื่อกี้เราฝันทั้งคนชื่อจ๋านี่ก็เลยยกโทรศัพท์ไปพี่จ๋ามีอะไรเหรอเขาก็เออก็ไปเขาถามว่าไปไหนไม่รู้ใครโทรคุณจนไปคุณจ๋าไปไหนไปทําไมไปหาใครไม่รู้สักอย่างเขาบอกจนสุดท้ายยังไงอาจนสุดท้ายยังไงก็ไปเจออาจารย์คิดอาจารย์คิดก็ อาสคิทายาดูแล้วเราก็ไม่สนใจนะบอก<พ>บจริงๆว่าไม่สนใจเพราะ <พบ S 1> <Tamam. S 2> ไม่เคยสนใจเรื่องยาสมุนไพร รักษาหมอมีเงินอยู่แล้วรักษาสี่ห้าหมื่นเจ็ดแปดหมื่นชั้นก็รักษาอยู่แล้วอย่างดีๆอยู่แล้ว็ไม่เชื่ออะไรกับยานังสมุนไพรใช่ค่ะก็พี่เคยเห็นในความรู้สึกเห็นขยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นช่างชุยชวยเราเห็นเนี่ยเราในความรู้สึกว่าช่างชุยชุย่าไปเชื่ออะไรในเมื่อเรามียาฝรั่งที่เขาเทสแล้วทสออีกมีผลลัพธ์เยอะๆแล้วจนจับผัดจับถูหรือเอาเอา เข้านัดเรื่องเลยว่ามาเจอการตัดสินใจยังไงมันการตัดสินใจมันเป็นอย่างนี้ค่ะเช่นเราอยู่ตรงนี้เราก็มีคนนี้คนนี้หน้าตาเป็นแล้วเรารู้จักบางคนเนี่ยเขามีหน้ามีตาอาจารย์คิดก็ดินมาให้20 ml ก็บอกให้ทานเราก็ไม่ไม่ไม่ทานไม่อยากทานถ้ามีแต่คุณจ๋าไม่อาจารย์คิดไม่ทานแต่บังเอิญเราก็รู้สึกว่าคนนั้นก็ก็บอก เขาก็ยันเนี่ยเรคนนี้ก็ยันเนี่ยคนนี้ก็ยันเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกให้หน้าเขาอ่ะความรู้สึกว่าให้เกียรติเขาบ้างอ่ะก็ค่อยค่อยจีบไปเรื่อยๆสักสิบครั้งได้ยี่สิบเปแมวน่ะหมดกลับบ้านเปรย์สาวสามยี่ามเป็นอะไรก็เล่าให้เขาฟังเรื่องอย่างเงี้ยคือเหมือนตลกตลบอ่ะเขาก็ไม่เชื่อเหบรรนาร์ลุ่งขึ้นก็คุณจ่าโทรไปแต่เช้าเอ๊ะ ก็เอเสียงได้ดีหมดก็รู้สึกเหมือนแข็งแรงขึ้นดูสดชื่นแล้วก็อย่างเงี้ยยี่สิบซีซีเท่านั้นเองนะใช่ค่ะพระพระช่วยไงฮะยี่สิบซีซีเท่านั้นน่ะมันช่วยได้ยังไงตัวเราต้องแค่นี้มันไม่ใช่อ่ะแล้วคิดไหม้วได้คิดคิดว่าคิดว่าแปลกอ่ะฮ่ะเรามีกินยาตัวเนี้แล้วเรารู้สึกดีครับครับแล้วคุณจ๋าก็เลยเชิญไปเลยวันนั้นก็ไปไปก็เลยซื้อมาเลย อ่าก็เลยซื้อมาทานเลยทีนี้ซื้อมาทานเลยก็มากินกันสองคนอ่ากินทั้งทั้งแฟนด้วยทานด้วยใช่ค่ะแล้วอาการที่เป็นที่เรารักษาอยู่กับหมอปัจจุบันอยู่เนี่ยเรากินไปเท่าไหร่ถึงได้รู้ว่าตัวเองดีขึ้นเราเราดูตัวเองได้ค่ะอ่เรารู้ว่าเราดีขึ้นแล้วสามีก็จับที่ลุกนั่งไม่ได้เนี่ยนะคะเขาก็ค่อยๆลุกได้แต่คือการที่เราดึงเขาเนี่ยเราจะรู้น้ำหนักอ่าถ้าเวลาที่เขาแย่ค่ะเราใช้น้ำหนักเราก็จะรู้เอ๊ะ เบาขึ้นเบาขึ้นเบาวันต่อวันนะฮะอืมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นปัจจุบันคนเดียวนี้ก็ไม่ทานยาฝรั่งไม่ทานยาฝรั่งครับถ้ามือถงมือก็ไม่ไปจ่ายแล้วไม่จ่ายแล้วถ้าหมด้าหมดไาหมด้ยนะแล้วถ้าหมดด้วยโอ้โหจะถามว่านี่จะหมดแล้วนะเพนอะไรเงี้ยเราแบมีอยู่ตรงนั้นไงแล้วตอนนี้ร่างกายทั้งแฟนพี่แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอืของเขามี เราอย่าไปหวังอะไรมากเลยเขาเป็นมานานมากแล้วฮะเพราะว่าหมอที่นั่นเคยบอกว่าตอนที่แฟนเราป่วยเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราคงวิตกแล้วก็รู้จักกันมานานเขาบอกพี่ทําใจนะแฟนผมก็เป็นคนเป็นอมาคลึกเนี่ยมันจะหกปีประมาณหกปีเป็นครั้งเป็นครั้งล้าจะเป็นมากขึ้นมาขึ้นจนกระทั่งเอาไม่อยู่ครับเราจึงบอกว่าแค่ระวังนะเตรียมใจนะพ่อพ่อคงไม่อยู่นี่นี่คําตอบที่นี้ฮะแต่ตอนนี้ทานยาเข้าไปแล้วนี่ดีขึ้นมากดีขึ้นมากดีขึ้นมากแล้วมีความหวังสูงขึ้นกว่าเดิมไหม จริงๆแล้วมันน่าจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าถามว่าพอใจไหมพอใจมากแล้วสุดยอดแล้วแต่มันคงต้องดีขึ้นเพราะเราดีขึ้นเห็นเห็นนะคะเราเห็นว่าเราเห็นนะาะแต่เราก็ต้องมี ไวของเราเป็นตัวกั้นวะเอ๊ไวแค่นี้มันก็ดีแค่นี้แล้วกพอแล้วอย่าไปหวังมากครับแล้วก็ทราบว่าวันนี้ก็อยากจะขอบคุณผู้ที่แนะนําด้วยวันนี้อยากจะบอกอะไรกับพี่น้าพัดสอนด้วยนะพี่พัดสอนอุ้ยขอบคุณเขาทุกวันเลยขอบคุณทุกวันเลยเหมือนกับว่าได้ชีวิตใหม่แล้วก็เชื่อใจเขาทุกอย่างมันว่าทุกพูดอะไรก็เชื่อาโอ้โหเลือดเลยวันนี้ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับอยากให้ทุกคน คิดเอาไว้นะฮะอย่าคอยให้เป็นเราต้องคิดว่าเนี่ยอยากเส้นเลือดที่มันเล็กๆเนี่ยถ้ามันเป็นเมื่อไหร่แล้วเราจะปัญหาเราจะเยอะมากนี่ถ้าเราดูแลไว้แต่ต้นเช่นว่าถ้าเรายังไม่เป็นเราก็ทานนี้ๆหน่อยๆวันละครั้งหรือวันละสองครั้งดูแลไว้อย่าให้มันมาเยี่ยมได้โรคนี้ถ้ามันเยี่ยมแล้วคุณจะเดือดร้อนมากคุณจะเสียนะครับสําหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ทั้งสองท่านด้วยนะฮะขอบคุณมากมาครับครับนะฮะนี่ก็เป็นอีกเคสดหนึ่งนะฮะที่ ังเพื่อผู้ป่วยที่ดื่มจริ้งนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายดีจริงมาแชร์ประสบการณ์ให้กับหลายๆท่านที่ชมรายการอยู่เช่นเคยครับวันนี้อย่ายวุ้เชื่อผมเดี๋ยวคุนเชื่อผู้สัท่าถ้ายังไม่ได้ลองอยู่ดูวันนี้นะฮะหมดหม,ดมดเวลาต้องขอลาไปเ้วนกันต่อนนครับสวัสดีครับจะเหนื่อย